เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า Honda Accord นะครับ คันนี้เป็น Accord ปี เก้าหก นะครับ ราคาไม่แพงคัดสรรให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันทุกวันครับ เป็นเครื่อง วีเทค ครับ ช่วงล่างดีมากๆครับ เพลาไม่มีดัง ตกหลุมไม่ดัง เกียร์ออโต้ครับ ดิสเบรกสี่ล้อ ตัวถังเดิมๆครับ ไม่เคยชน เครื่องเสียงมีนะครับ เครื่องเสียงซีดี มีกล้องหน้ากล้องหลังครับ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครับ สมกับเป็น Accord นะครับ รถ วี ไอ พี ภายในก็สะอาดครับ เบาะไม่ชำรุดนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้เช่นกัน ล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางดีทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ภาษี หกหก ครับ ใช้กันอีกยาวๆ ปีหน้าค่อยต่อกันใหม่ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบครับ สีสันภายนอกก็ตามรูปนี้เลยนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็สวยงามนะครับ อาจจะมีซีดบ้างด้านบ้างนะครับ รถอายุเยอะแล้วครับ ภายในสวยสะอาดครับ เป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า สภาพดีนะครับ เบาะไม่ขาดสะอาดสะอ้านนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ จะดูรถจะทดลองขับก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ